ว่าใครที่ยังเพิ่งจะใช้สักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าผมมาแนะนำเนี่ยแหละอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นมีใครบ้างครับ
อ๋อผมครับพี่โก้ครับเพิ่งเพิ่งเริ่ม
อ๋อมีพี่โก้เนาะ ครับเพิ่งเริ่มใช้เนาะ อ่าแล้วมีพี่พลธกรแล้วครับ เมื่อกี้เหมือนพยายามบอกว่าตัวเองเลเวลไหนอะไรเงี้ยครับหมายถึงเรื่องการใช้ เอ็ม ที โฟร์ เนาะแต่ว่าเหมือน เหมือนไม่ได้เปิดไมค์ไว้อ่าเดี๋ยวเราอ่านแป๊บหนึ่งนะครับ พี่พลธกร อ่าไม่ค่อยได้ใช้ โอเคเนาะถ้างั้นก็คลาสนี้ก็ผสมกันเนาะตั้งแต่ยังไม่ค่อยได้ถนัด เอ็ม ที โฟร์ ไปจนถึงพี่ๆหลายท่าน ผมเข้าใจว่าคงใช้ระดับนู่น Expert Advisor อะไรพวกนี้ครับ น่าจะใช้เป็นเลยแหละ <laughs> เพราะว่าแต่ละคนนี่แบบว่าเชี่ยวชาญเรื่องการเทรดมากอะไรเงี้ยเนาะถ้างั้นเดี๋ยวผมขอ ขออนุญาตสอนในลักษณะค่อนข้างพื้นๆแล้วกันเนาะก็คือ basic แล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายท่านยังไม่ได้ยังไม่ได้เรียนเนาะ พี่ๆหลายท่านที่คล่องแล้วก็ลองดูแล้วกันว่าบางทีมันก็มีtrick เล็กๆน้อยๆอะไรเนี่ยเนาะในแต่ละเรื่องอะไรเนี่ยนะครับโอเคเนาะ อ่ะเริ่มเลยนะครับ การใช้ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที โฟร์ อ่า เริ่มจากพอเรียกโปรแกรมมาปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็ต้องเข้าล็อกอินก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่ล็อกอินนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ล็อกอินนะครับกับ password แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์สามอย่าง นะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวผม อุ้ย เรียกอันใหม่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เซฟก่อนก็ได้ save as desktop แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นเหมือนกระดาษทดของ sec ที่แล้วนะครับอืม sec one second time นะโอเค อ่ะ แล้วเริ่มจาก password ก่อนเลยนะครับ login login คงไม่มีปัญหาอะไรเนาะแต่ password เนี่ยมันจะมี สอง ประเภทนะครับ มันจะมี password จริงๆ ซึ่งสามารถที่จะ คีย์คำสั่งได้นะครับ คีย์คำสั่งซื้อขายได้ กับอีก password ชนิดหนึ่งมันชื่อว่า investor password นะครับอ่าซึ่งไม่นะครับ ซึ่งไม่สามารถ ซึ่งไม่สามารถคีย์ได้นะครับ พูดง่ายคือเอาไว้ดูได้อย่างเดียวนะครับ ดูได้อย่างเดียวอ่า ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในพอร์ต ดูประวัติดูอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ คือยกเว้นการคีย์คำสั่งอาจจะทำไม่ได้เนาะ หลายคนถ้าไปใช้ password ผิด ไปใช้ investor password นะครับ มันก็จะทำให้แบบ คลิก double click จะเรียก จะเรียก จะจะเรียกหน้าต่างออเดอร์ครับที่จะสั่งนะครับ มันก็จะไม่มานะครับ มันก็จะงงๆว่าเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ยนั่นแหละก็คือใช้ password ผิดนะครับโอเคเนาะ อันต่อไปก็จะเป็นเรื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้ถูก ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นพวก ของจริงอ่ะมันก็จะชื่อ real บ้าง เป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์ไปเลยชื่อยุโรปอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วน เซิร์ฟเวอร์ demo นะครับ ก็จะชื่อคล้ายๆกับ demo อย่างเช่นของ Exness จะชื่อ trial เป็นต้นอะไรเงี้ยแปลว่าลองอะไรเงี้ยเนาะนะประมาณนี้นะครับ อ่าอันต่อไปก็คือ save account information อ่าอันนี้ก็คือถ้าติ๊กไว้ก็คือครั้งต่อไปเราสามารถที่จะไม่ต้องไม่ต้องคีย์อะไรแล้วเงี้ยครับ เราสามารถที่จะเรียก เปลี่ยน account ทั้งหลาย โดยที่ คลิกที่แถวๆนี้เลยก็ได้อะไรเงี้ยครับนะประมาณนั้นโอเคเนาะนะประมาณนี้อย่างผมเซฟไว้อะไรเงี้ยผมก็เข้านี่เลยนะก็ได้อย่างงี้ นะอ่าอันนี้ก็จะเป็นการล็อกอินนะครับ อ่ะต่อไป อันต่อไปก็มาดูกันเนาะมันมีหน้าต่างหลายอันมากนะครับ อ๋ออันนี้เป็นหน้าต่างแบบ ไม่มาตรฐานนะ ผมแก้ไปแล้วอ่ะทำให้เป็นมาตรฐานก่อน ถ้าทำให้เป็นมาตรฐานก็จะเป็นอย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้เป็นมาตรฐาน แล้วก็เดี๋ยว เปิด ชาร์ตมาด้วยอ่านี่เลยคือหน้าตามาตรฐานสุดๆ เปิดมาปุ๊บก็จะได้อย่างนี้เลยอ่านะครับ มันมีพวกแต่ละแต่ละหน้าต่างย่อยๆอยู่นะครับ ก็มาอ่านมาอ่านชื่อกันเนาะ อันนี้มันจะชื่อว่า Market Watch สงสัย อ่ะตัวนี้เวอร์ชันนี้ไม่มีไม่มีบอกแฮะ ตัวนี้มันจะชื่อว่า มา Market Watch นะครับ ก็คือเอาไว้ดูค่า ดูค่าของตลาดค่าเงินทั้งหลายอะไรเงี้ยนะครับนะมี สองสาม อย่างที่น่ารู้ อย่างแรกก็คือเวลาที่มันวิ่งอยู่ตรงนี้เป็นเวลาของเซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่เวลาของไทยนะครับ เวลาของเซิร์ฟเวอร์ อ่าซึ่งอย่างตอนนี้ก็คือมันปิดมันมันมันปิดไปละ มันก็เลยเวลามันค้างอยู่ที่ ยี่สิบ ห้าเก้าห้าห้า อะไรเงี้ยครับห้าวินาทีสุดท้ายก่อนถึงของวันวันศุกร์ที่แล้วนะเมื่อวานนะครับอ่า อ่าอันต่อไปที่ทำได้สำหรับหน้าต่าง Market Watch ก็คือคลิกขวา แล้วเราสามารถให้มันโชว์ค่าคู่เงิน ที่เทรดได้เลยนะครับ กับที่มัน ที่มันมีทั้งหมดนะครับ โดยการกดที่ show all มันก็จะมาหมดเลยฟรึบ จะมาเยอะมากเลยนะครับเนี่ยครับ เยอะมากๆเลยนะครับ เยอะมากนะแล้วแต่ว่าโบรกไหนมีให้กี่ตัวมันก็เถอะนะ อย่าง Exness นี่มันมีนามมานานแล้ว มันก็เลยมีเยอะมากเนาะ มันมีของของไทยด้วยนะครับ หลายตัวของของ Set เดี๋ยวผมลองหาดู อ่าเนี่ยครับ KBank Set เค ที บี Set อะไรเงี้ยนะครับ <laughs> เอาก็เอาไว้ดูกราฟก็ได้นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ชอบดูกัน โดยเฉพาะผมนะครับ ก็คือค่าเงินนะครับ ค่าเงิน ถ้าหาไม่เจอนะครับ โอ้ยติ๊กชาร์ตเนาะ หายากหน่อยเนาะ มันจะมี ยู เอส ดี ที เอช บี อะไรเงี้ยครับ ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวผมซ่อนทั้งหมดก่อนนะ hide all ให้หมดก่อน ช่วยมาซ่อนหมดเสร็จแล้วก็ จัดการ เรียก คีย์เองก็ได้นะครับ U S D T H B อะไรเงี้ยครับ อ่า มันมีแต่ K เนาะ U S D T H B อ่ามาละนี่ก็เป็นค่าเงิน ค่าเงินบาทไทยเรานะครับ ตอนนี้ซื้อ สามสิบจุดแปด ขาย สามสิบจุดเก้า อะไรเงี้ยเนาะ เราสามารถลากโอ้ยเล็กไปหน่อยนึง เราสามารถที่จะลากไอ้พวกเนี้ยนะครับ เข้าไปที่ชาร์ตกราฟได้เลยนะครับ มันก็จะให้มาเลยนะครับ อ่านี่ก็เป็นกราฟรายชั่วโมงนะครับของ ยู เอส ไทยบาทนะครับนะ อีกตัวหนึ่งที่ชอบกันก็คือ เอ็กซ์ เอ ยู เนาะ มีตั้งแต่ เอ จี ด้วยนะครับ มี เอ จี ก็คือเงินเนาะโลหะเงิน เอ ยู ก็คือโลหะทองเนาะเทียบกับ ยู เอส ดี นี่คือตัวมาตรฐานเนาะมันเทียบกับค่าเงินอื่นได้นะครับ A Aussie ก็ได้นะครับ Euro ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เทียบกับตัวมาตรฐานก็คือ ยู เอส ดี นั่นแหละเนาะกดเข้าไปอ่าทองนี่ซื้อขายได้นะครับ มีแต่ค่าเงินบาทไทยเนี่ยของ Exness ซื้อขายไม่ได้ มันเป็นสีเทาไงครับดับเบิลคลิกไปก็ไม่มีอะไรขึ้นมา นี่ผมคลิกอยู่นะ พยายามคลิกอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกทองอะไรเงี้ยครับ คลิกไปมันก็จะมีให้ให้หน้าต่างออเดอร์นี้ขึ้นมาเนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัว Market Watch อ่ะชื่อมาแล้วนี่ Market Watch มาแล้วนะครับ อ่า อ่าหน้าต่างต่อไปคือ Navigator Navigator อ่าสำหรับ Navigator สำหรับวันนี้จะ ให้ดูเฉพาะ ไอตัว Account ไปก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าสมมติเราเคยล็อกอินที่ Account ของอันนี้ไว้นะครับ อ่าเราเคยล็อกอิน Account ในเครื่องนี้เอาไว้ มันก็จะมีตัว ชื่อพวกนี้ครับนะอยู่ด้วยนะครับ นะ ต่อไป พวก indicator indicator ตรงนี้ก็คือเราสามารถลากจากตรงนี้มาใส่ก็ได้นะครับ มันก็จะมี list ให้ indicator สารพัดเลยนะครับ อ่าต่อไป expert advisor อันนี้คือ robot นั่นเองนะครับ robot อ่าวิธีใช้ robot อันนี้เราก็ต้องไปหา robot มาใส่มาเพิ่มใน ในตัว เอ็ม ที โฟร์ ของเรานะ ในตัวโปรแกรมนี้เราก็สามารถที่จะเปิดปิด robot ได้อ่าซึ่ง robot นี้คงยังไม่สอนนะครับ เดี๋ยวไว้เอาไว้ท้ายๆ หรือว่าอาจจะเป็นคาบไม่เขาเรียกอะไร อาจจะเป็นคลาสถัดไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าอันนั้นค่อนข้างซับซ้อนมากนะครับ อ่านอกจากนั้นก็ยังมี custom indicators นะก็เป็น indicator นี่แหละ แต่เป็นไม่ใช่ indicator ตัวมาตรฐานเนาะ ถ้าเป็นตัวมาตรฐานก็จะอยู่ในนี้ อันนี้เป็นตัวที่แบบเราหามาเพิ่มเองอะไรเงี้ยครับ แปลกๆอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีนะครับ custom indicator อะไรเงี้ยนะครับ อ่า อ่าแล้วก็อันสุดท้ายก็ script script นี่มันก็คล้ายๆกับ indicator แต่มันไม่ใช่ indicator มันเป็นเอาไว้ใช้ทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยครับ พวกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับ อ่าเขาก็จะเรียกว่า script นะครับนะก็จะมีตรงนี้นะครับนะ พวกเล็กๆน้อยๆนะ อย่างเช่นแบบพวก Lot Rebate Calculator อะไรเงี้ยครับ คือดูว่าเราได้เงินคืนจาก มันจะมีโปรแกรม rebate ของโบรกเกอร์ไงครับว่าถ้าเราเทรดเยอะๆอะไรเงี้ยมันเขาจะให้ตังค์เราคืนอะไรเงี้ยครับประมาณเนี้ยเนี่ยพวกเล็กๆน้อยๆอะไรพวกเนี้ยครับ อ่ะก็จะมีในโหมดของสคริปต์เนาะครับ อันนี้ก็เป็น Navigator อ่ะ ย้อนมาที่ Market Watch นิดนึงนะครับ มันจะมีอีกหน้าต่างเล็กๆเออ tick chart นะฮะ tick ก็คือตอนที่มันวิ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าตลาดเปิดนะมันจะวิ่งติ๊ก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 อยู่ตลอดเวลา ก็เอาไว้ดู แต่ผมไม่ค่อยได้ดูนะไม่ไม่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะว่ามันละเอียดเกินนะครับนะ ไหนเนาะอ่าต่อไปก็คือตัวชาร์ตโดยตรงเลยนะครับอ่าก็คือตัวเนี้ยครับตัวกราฟโดยตรง เดี๋ยวลาก อี ยู มาใช้ก่อนเนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวกราฟโดยตรง วิธีทำที่ผมทำเมื่อกี้ก็คือเราสามารถลากเอาค่าต่างๆ ที่เราอยากดูนะครับ ลากมาใส่นี้ก็ได้นะครับ อ่ะสมมุติ show all ทั้งหมดก่อน อ่าอยากดูอย่างอื่น อยากดูปอนด์กับ ยู เอส ดี ก็ลากมาใส่ก็ได้นะ wait for update แล้วมันก็ให้นี้มาโอเคเนาะอ่านี่ก็จะเป็นการฝึกใช้กราฟนะครับ อ่าต่อไปมาที่หน้าต่างกราฟแล้วเนาะ หน้าต่างกราฟอย่างแรกสุดนะครับ ก็คือตัวชนิดของกราฟมันมีให้ สาม ชนิดอยู่ตรงนี้ อันแรกก็คือ bar chart ก็คือเป็น bar นะครับ เป็นแท่งเป็นแบบที่เขาใช้สมัยก่อนนะครับ ราคาเปิด ติ๊กขีดซ้ายอะไรเงี้ยเนาะราคาปิดติ๊กขีดขวาอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูเนาะจะได้เห็นชัดๆ อันนี้ครับเป็นเป็นชาร์ตเป็นกราฟสมัยก่อนที่เขาชอบใช้กันนะครับ สมัยที่แบบสียังไม่ ยังไม่ง่ายขนาดนี้เลยทุกวันนี้ สีมันง่ายไปละ ก็เลยใช้กราฟสีกันซะมากกว่านะครับ อ่าต่อไปก็เป็นพวก candlestick อ่านี่ก็เป็นชนิดที่มาตรฐานที่สุดเนาะนิยมที่สุดอ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นแท่งเทียนนั่นเองนะที่เราคุ้นเคยกันดี อ่าอันสุดท้ายคือ line นะครับ line เส้นก็ปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เอาไว้ใช้ขีด trend line อะไรเงี้ยก็พอใช้ได้นะครับ นานๆใช้ที ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ candlestick นะครับ ก็เป็นแท่งเทียนไปเลย นะโอเคนะครับ อ่ะ ไหนๆก็อยู่แถวนี้ละบอกปุ่มต่อไปก่อนเนาะปุ่มอีก สอง ปุ่มก็คือ zoom in กับ zoom out เนาะก็ชื่อตามนั้นเลยนะครับ zoom in ก็ zoom เข้าไป อันนี้สุดแล้วเนี่ยเล็กใหญ่สุดละ ให้ถอยออกมาหน่อยก็ zoom out อ่า zoom out เล็กๆก็ได้นะครับให้อยู่กลางๆก่อนอ่าไหนเนาะ ปุ่มต่อไปก็คือปุ่ม auto scroll นะก็คือมันจะเลื่อนอัตโนมัติทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ก็คือถ้าเรา กด กดเปิดมันไว้ครับ ก็คือกดไว้ใช่ไหมครับ ทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหวมันจะทำให้แท่งสุดท้ายเนี่ย มาอยู่ตรงขอบของตรงนี้เสมอ นะครับ ถ้าเราไม่เปิดมันไว้นะ กราฟก็จะล็อกอยู่ตรงนี้แหละ จะไม่ขยับเลย แท่งใหม่ที่เกิดมันก็จะตกขอบไปเรื่อยๆ ตกขอบไปเรื่อยๆ ตกขอบไปเรื่อยๆ ตกขอบไปเรื่อยๆนะครับนะแต่ถ้าเรา ติ๊กเปิดไว้มันก็จะ scroll คือจะเลื่อนให้อัตโนมัตินะฮะ กราฟก็จะเดินถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ก็คือวิ่งไปตามเวลาไปข้างหน้าไปเรื่อยๆครับนะเห็นเนาะ อ่า อันนี้ปุ่มแดงนี้เขาเรียกว่า chart chart shift นะ ก็คือการเลื่อนกราฟให้เข้ามาอยู่กลางๆหน่อยนึง เพราะว่าบางครั้งไอตัว แท่งเทียนอยู่แถวๆนี้มันแบบดูยากอะไรเงี้ยเนาะถ้าเรากดปุ๊บมันก็จะเอามาอยู่ตรงกลางหน่อยนึงอ่าอย่างนี้มันก็อาจจะดูง่ายขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าเอาไว้ capture หน้าจอนะครับ แล้วก็เขียนนู่นเขียนนี่แล้วหรือว่าเขียนพวกตีพวกตีเส้น Fibo ตี trend line อะไรครับอ่าก็จะต้องการพื้นที่ด้านขวาหน่อยนึงอะไรเงี้ยครับนะก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับนะโอเคเนาะ อ่ะก็คร่าวๆสาม สี่ ห้า ปุ่มแถวๆนี้เนาะเจ็ดปุ่มเนาะสาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะเจ็ดปุ่มก่อน เสร็จแล้ว เรื่อง ตัวกราฟเนี่ยครับหลายคนไม่คุ้นเคยเนาะมันมันมันดูไม่สวยอะไรเงี้ยเนาะอ่ะแล้วก็ไปแก้ได้นะครับอ่าโดยการคลิกขวาที่ที่ว่างๆเนี่ยผมกำลังจะคลิกขวานะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือก properties นะครับ properties อ่าเสร็จแล้วข้างหน้าเอาไว้แก้สีนะสารพัด ข้างหลัง common เนี่ยครับ อ่าเอาไว้แก้นู่นแก้นี่เนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะให้เข้าไปแก้ก่อนนะครับ common ที่ที่ผมชอบแล้วก็ส่วนใหญ่เลยที่ที่ชอบเหมือนกันก็คือเอาตัว grid นี้ออก grid ก็คือไอตัวเนี่ยครับ ตัวตารางเนี่ยนะตารางเล็กๆๆๆเนี่ยครับเอาออกปุ๊บอ่ากราฟก็จะสวยขึ้นอะไรเงี้ยใสขึ้นอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> นะครับ อ่าเสร็จแล้วกลับไปที่ property ใหม่นะครับ ให้ทำสองสามอย่างนะครับ อีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือให้ show ask line เอาไว้ นะ เพื่อที่ว่าจริงๆแล้วราคาเนี่ย เห็นไหมมีเส้นโผล่มาอีกเส้นหนึ่งแล้ว ราคาเนี่ย มันมีสองราคานะครับ ราคาซื้อกับราคาขายคนละราคากันทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ราคาซื้อราคาขาย ถามว่าอันไหนราคาซื้อราคาขายใช่ไหมครับ มันง่ายมากเลย คือเราเสียเปรียบเสมอแค่นั้นแหละ ถ้าเราซื้อเราก็ต้องซื้อแพง นะครับ ถ้าเราขายเราก็ต้องขายถูกนะจำไว้แค่นี้ง่ายๆนะครับ เราเสียเปรียบเสมอครับนะกับโบรกเกอร์นะครับ ก็จะมี สองเส้นนะครับ อ่าซึ่งถ้าเรา คลิกขวาเมื่อกี้เนาะแล้วก็เลือก show ask line มาด้วย มันจะโชว์ไว้ให้ทั้ง สอง เส้น เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าช่วงไหน spread มันบีบ spread มันห่างอะไรเงี้ยครับนะ spread ก็คือความแตกต่างของราคาซื้อกับราคาขายนั่นเองนะ จำง่ายๆคือถ้า spread สูงๆเนี่ยเขาเรียกว่าแพง เพราะว่าเราต้องซื้อของโคตรแพง ขายแบบของโคตรถูกใช่ไหมครับ ความแตกต่างเยอะเราเสียเปรียบเยอะ เราก็เลยจะเรียกว่าแพง ถ้าช่วงไหนที่ช่องว่างเนี้ยตีบมากๆ บีบเข้ามาใกล้มากๆ เราจะเรียกว่าช่วงนั้น spread ถูกนะครับ เพราะว่าซื้อของก็แพงนิดเดียว ขายของก็แพงไอ้ถูกลงไปนิดเดียวอะไรเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าถูกนะครับ อ่าก็ให้ show ask line มาด้วย เราจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ อ่าอันต่อไป property เหมือนเดิมนะครับ อันสุดท้ายละก็คือ show period separators ก็คือตัวคั่นเวลานั่นเองนะครับ สำหรับช่วง time frame เล็กๆ ตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมงลงไปนะครับ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีพวกนี้นะครับ ไอตัวตัวคั่นเวลาก็คือวันนั่นเองนะ วันแต่ละวันนั่นเองนะครับ อ่าอย่างเส้นเนี้ย มันก็จะเป็นเที่ยงคืนพอดีเนาะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เวลาคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่าลากมาจนถึงอีกวันหนึ่งเส้นนี้ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหมือนกัน พูดง่ายคือเราจะได้เห็นว่าอ๋อนี่คือ หนึ่ง วันนั่นเองนะครับ จะได้รู้ว่าอ๋อนี่คือ หนึ่ง วันเนาะ อันนี้อีก หนึ่ง วันนะนี่อีก หนึ่ง วันอะไรเงี้ยเนาะจะได้ดูได้โอเคนะครับมาก็จะมี สาม อันนี้ ส่วนสีเราก็แก้ได้ตามใจชอบนะครับที่พวกเราถ้ายิ่งคนที่คุ้นเคยกับหุ้น ก็น่าจะชอบไอ้พวกระบบเขียวแดงเนาะ Bull candle ก็คือ แท่งแท่งขึ้นเนาะแท่งกระทิงแท่งขึ้น แล้วก็แก้ให้เป็นสีเขียวก็ได้นะครับ อ่า bear candle ก็คือแท่งหมีก็คือแท่งลงนะครับ ก็แก้ให้เป็นสีแดงก็ได้ สีแดงอยู่ไหน สีแดงนะ เสร็จแล้วก็ขอบนะครับ bar down bar down ก็ให้เป็นสีแดง อ่าก็จะได้เขียวแดงตามที่เราคุ้นเคยนั่นเอง นะได้เนาะก็ประมาณนี้นะครับ นะวิธีทำคร่าวๆ อันต่อไปหลังจากที่เราแก้ค่าพวกนี้ได้แล้ว จนพอใจละ ถ้าเราไปเปิดชาร์ตใหม่นะครับ เปิดกราฟอันใหม่ มันก็จะกลับมาเป็น default อีก ทีนี้เราไม่ต้องมานั่งแก้ใหม่เหรออะไรเงี้ย แบบว่ามันแก้เยอะอะไรใช่ไหมครับ มันมีวิธีทำนะครับ ไปที่กราฟอันเมื่อกี้ก่อนนะครับ ที่เราทำไว้ เราสามารถที่จะใช้คำสั่ง template นะครับ ถ้าเราแก้ค่าจนเราพอใจแล้ว ซึ่งระดับนี้ผมค่อนข้างพอใจแล้วนะครับ อ๋ออีกอันหนึ่งที่จะแก้หน่อยก็คือไอ้สีสี arcs เนี่ยครับ สีสีเส้นอีกเส้นหนึ่งของมันเนี่ย <laughs> มันให้มันเป็นสีแดง ซึ่งผมไม่ค่อยชอบนะครับ เอาแบบเป็นสีเทาๆแล้วกันคล้ายๆกับ ให้คล้ายๆกับ bid กับ ask นะครับสองเส้นใกล้ๆกันอะไรเงี้ยก็ยังดีเนาะ อ่ะเสร็จแล้วก็ หลังจากเราแก้ค่าจนพอใจแล้วเราก็สามารถที่จะ save template นี้ได้เลยนะครับอ่า อย่างเช่นผมไปเซฟที่ desktop ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเรียกว่า plain นะครับ plain graph แล้วกัน อ่าเซฟไว้ละ แล้วพอเราเลือก อันใหม่ กราฟอันใหม่นะครับ เราก็สามารถที่จะไปใช้ template ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ template คลิกขวาที่ว่างๆเนาะ template load template แล้วก็ไปใช้ plain graph ปุ๊บ แล้วก็ open มันก็มาแบบเมื่อกี้เลยนะครับนะโอเคนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวการเซตค่าของกราฟเล็กๆ น้อยๆนะครับ ส่วนตรงนี้ แถวๆข้างบนนี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวค่าของเงินเนาะ คู่คู่เงินมากกว่านะชอบเรียกสั้นๆว่าค่าเงินนะครับคู่เงิน E อี ยู นะครับ E Euro ต่อ ยู เอส ดี นะครับ ส่วน M เล็กๆ ตัวนี้แล้วแต่โบรกเกอร์นะครับ อย่างโบรกเกอร์ Exness มันระบุเอาไว้ว่าเป็นสำหรับบัญชีมินินะครับมินิก็คือพวกที่ใช้เงินยังไม่เยอะอะไรเงี้ยครับ หลักพันอะไรเงี้ยก็ยังเป็นมินิอยู่หลักพันดอลอะไรเงี้ยครับนะ แล้วก็จะมี เอช วัน ก็คือเอาไว้บอกว่าเป็น time frame ไหนสำหรับกราฟนี้เนาะ อ่าเสร็จแล้วก็จะมีพวก high low close อะไรพวกนี้มันจะบอกให้หมดนะครับ อันต่อไปก็คือเดี๋ยวดูปุ่มที่สำคัญก่อนเนาะก็คือปุ่มนี้แหละปุ่มเวลานะครับ ปุ่มเวลา เราสามารถที่จะใช้ เอ็ม วัน ก็คือ หนึ่ง นาที หนึ่ง แท่งเทียนก็คือ หนึ่ง นาทีเนาะ เอ็ม ไฟว์ ห้า นาที เอ็ม สิบห้า สิบห้า นาทีเนาะสามสิบ เอช วัน หนึ่ง ชั่วโมงเริ่มละเอียดขึ้นมาแล้วเนาะ เอช โฟร์ อะไรเงี้ยครับ อ่าสี่ชั่วโมงต่อแท่งเนาะ day ก็ได้นะครับนะแล้วก็ week แล้วก็ไปจนถึง month นะครับหนึ่งแท่งคือ หนึ่ง เดือนเลยก็มีเนาะครับ อ่าแล้วก็ไอตัว period separator เนี่ยนะครับ ไอตัว เส้นคั่นเวลาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นพวก time frame เล็กๆ อย่าง สิบห้า นาทีอย่างเงี้ยเนาะเอาดู หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้เห็นชัด สำหรับ หนึ่ง ชั่วโมงเงี้ย มันก็จะเป็น หนึ่ง วันใช่ไหมครับ ต่อหนึ่งต่อหนึ่งช่วงเนี่ย แต่ถ้าเป็นพวก time frame ใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ อย่างเช่น day one อะไรเงี้ย คือตัว หนึ่ง แท่งเองมันก็เป็น หนึ่ง วันอยู่แล้ว ฉะนั้น หนึ่ง ช่วงเนี่ย ส่วนอย่าง day เนี่ยมันจะเป็นของหนึ่ง หนึ่ง เดือนนะครับนะยี่สิบหก แท่ง โอเคเนาะ เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ไล่ไปได้ทั้งหมด ยี่สิบหก แท่งที่คาบเกี่ยวตรงนี้ไว้ โอเคนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่อง period separator นะครับ เรื่องกราฟคร่าวๆก็มีประมาณนี้ นะมีคำถามอะไรไหมครับ ถึงตรงนี้ ถามได้นะครับ พี่ๆที่ ที่ลองมานานแล้วก็อาจจะมีอะไรสงสัยเหมือนกันนะครับ อ่ะถ้าไม่มีเดี๋ยวไปดูปุ่มอื่นๆต่อไปเลยนะครับนะวันนี้คงอยู่กับเนี่ย เอ็ม ที โฟร์ อย่างเดียวเลยนะครับนะ อ๋ออย่างหนึ่งที่ผมชอบทำนะครับ ก็คือผมจะไปปิดไอ้พวก เอ่อไอ้พวกที่ไม่ได้ใช้เนี่ยครับ นะครับ คลิกขวาแล้วก็ hide all ไว้ให้หมดเลยครับ เพราะกลัวแบบกลัวไปกดผิดอะไรเงี้ยครับ <laughs> กลัวไปกดผิดนะซึ่งมันจะเหลือไว้แต่เฉพาะที่เรากราฟที่เราตั้งไว้นะครับ หรือว่ามีออเดอร์ค้างอยู่อะไรเงี้ย มันก็จะเหลือไว้ให้นะครับ อย่างตัวนี้มี จี ยู ด้วย ผมก็ปิดไปก่อน close อ่า แล้วก็สั่งปิดให้หมด hide all นะ นะก็หมดละ อ่าต่อไปลองไล่ปุ่มข้างบนดูเนาะนะ ปุ่มไหนที่ใช้เยอะๆเอออย่างแรกเลย tools นะครับ option แล้วก็ไปที่ events เนี่ยครับ มันจะเป็นตัวตัวเตือนนะครับ มันจะมีเสียงว่างั้นเถอะตอนที่แบบเข้าโปรแกรมออกโปรแกรมไม่ว่าทำอะไรมันจะมีเสียงแบบเสียงเตือนขึ้นมาอะไรเงี้ยครับซึ่งผมไม่ค่อยชอบ ผมก็เลยเอาออกนะครับ ก็เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็เอาออกกันหมดนะครับนะแล้วก็โอเค ก็จะไม่มีเสียงเตือนทำอะไรก็ไม่มีเสียงรบกวนอะไรเงี้ยครับนะอ่ะแล้วก็ไล่เนาะไล่ปุ่มละ อันนี้ปุ่มแรกเป็น new chart เนาะก็เป็นเอาไว้สร้างกราฟเพิ่มนะครับ ถ้ามีกราฟหลายอันมันจะมีปุ่มแท็บนะแท็บเล็กๆ อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ มีแท็บเล็กๆนะเอาไว้เปิดได้นะครับเอาไว้คลิกดูได้อ่าอันต่อไป profile อันนี้คือการเซฟแบบหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับอ่าซึ่งไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมันมากอยู่แล้วนะครับอ่าอันต่อไปก็คือตัวหน้าต่างนี้ Market Watch นะครับก็คือหน้าต่างนี้แหละที่เมื่อกี้อธิบายเป็นหน้าต่างแรกเลยนะครับ เปิดปิดก็ได้นะครับ ถ้าไม่เอาก็ปิดก็ได้ หน้าหน้าต่างต่อไปคือเขาเรียกว่า data window นะ data window เนี่ยครับอ่าถ้าเปิดไว้มันจะมีหน้าต่างเปล่าๆขึ้นมารอ ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ที่แท่งเทียนไหนก็ตาม มันก็จะบอกค่ารายละเอียดให้นะผมจะลองเลื่อนไปแท่งเทียนอื่นนะครับ จะได้เห็นว่ามันขยับอยู่นะ แท่งไหนก็ได้นะครับนะขยายมันใหญ่ๆหน่อยอ่าแท่งไหนก็ได้เห็นไหมครับ ค่ามันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ จะแตกต่างไปเนาะ ซึ่งจะบอกตั้งแต่วันเวลาเนาะ open high low close อะไรเงี้ยครับ มันบอกรายละเอียดหมดเลยเนาะ ซึ่งหน้าต่างนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่ามันมีตำแหน่งหนึ่งที่จะบอกแทบทุกอย่างตามนี้อยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีมาหน้าต่างนี้ก็คือแถวแถวข้างล่างนี้เองนะครับ แถวแถวข้างล่างนี้ ตรงนี้นะครับ คอยสังเกตนะครับ คือตอนนี้เรายังไม่ได้เอาเมาส์ชี้ที่แท่งเทียนไหนเลย มันก็เลยไม่มีรายละเอียดขึ้น แต่ถ้าเราเอาเมาส์ชี้ที่แท่งเทียนไหนก็ตามรายละเอียดจะขึ้นตรงนี้หมดเลยโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นย้อนขึ้นไปชี้ให้ดูนะครับ อ่ะสมมติชี้ที่แท่งนี้นะมันก็บอกมาแล้วว่าเนี่ยสาม สองศูนย์หนึ่งสองเนาะวันเวลานะ O ก็ open ราคาเปิด high ราคาสูงสุด L low ราคาต่ำสุด C close ราคาต่ำสุดเนาะอะไรพวกนี้ครับ V volume นะ volume นะปริมาณการซื้อขายนะบอกหมดเลย ซึ่งมันก็เหมือนกับตรงหน้าต่าง data window ตรงนี้เลยนะครับนะโอเคนะก็เลยปกติก็เลยไม่ค่อยได้ใช้กันนะปิดไปก่อนอ่าอันต่อไปก็คือ navigator ก็คือหน้าต่างนี้เนาะเอาไว้เรียกเปิดหรือปิดหน้าต่างข้างล่างนี้นะครับ อีกอันหนึ่งคือหน้าต่าง terminal คือ terminal เนี่ยครับตัวที่เอาไว้ดูการซื้อขายนะครับ หน้าต่างล่างสุดนะครับเห็นเนาะ อ่าอีกอันหนึ่งก็คือ strategy tester อันนี้ก็คือตัวทดสอบพวก robot นั่นแหละ ซึ่งวงการนี้เขาเรียกว่า อี เอ เนาะมาจากคำว่าเนี่ยครับ expert advisors นะ X at เนาะ E A นั่นเองนะครับอ่า อี เอ ก็คือ robot นะครับสำหรับวงการนี้อ่ะ อ่ะลองเปิดมันขึ้นมาเนาะ อ่าบาอ่านี่ไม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 ่ใช่มาตรฐานนะครับ ถ้ามาตรฐานมันจะมาอย่างนี้ คือหลบหลบอยู่แถวๆนี้อะไรครับ มันหายากเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวดึงลงมาหน่อยนึงอ่าแล้วก็ ขยับขึ้นมานะ หน้าต่างนี้ชื่อ tester นะครับ tester อ่า อ่าเราก็สามารถที่จะเลือก robot ของเรานะครับ อี เอ ของเราที่มีนะ อันนี้เป็น robot ที่ผมแก้มาหน่อยนึงนะครับ <laughs> load moving average อะไรเงี้ยครับนะ แก้แก้ค่านู่นค่านี่อะไรครับ อ่านี่เป็น robot นะครับ robot เอาไว้ทดสอบ robot ได้นะครับ ให้มัน simulate ก็คือให้มันทดสอบวิ่งอะไรเงี้ย start อะไรเงี้ย มันก็วิ่งจืดอะไรเงี้ยครับนะประมาณนี้นะ อ่าให้ให้ลองดูทดสอบ อี เอ ดูหน่อย ก็จะมีค่าให้ อันนี้ยังยังไม่ยังเขียนค่านู่นนี่นั่นยังไม่ถูกนะครับ อันนี้ผมกดไปเรื่อยนะครับอ่ะ ก็อันนี้ อี เอ นี่เดี๋ยวไว้นานๆเนาะเอาไว้จบทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ อาจจะเล่าให้ฟังนะครับนะ อ่ะนี่ก็เป็นปุ่ม tester นะครับ tester นี่ย่อเยอะไปหน่อยนึง อ่าปุ่มต่อไปก็คือ new order ก็คือตัวใส่คำสั่งเลยนะครับ นี่คือเอาไว้ใส่คำสั่งซื้อขายเลย กดปุ่มนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเรียกหน้าต่างขึ้นมานะครับ หรือจริงๆการจะสั่งสั่งอันนี้ครับ กดได้หลายที่นะครับ กดจากตรงนี้ก็คือเป็นที่เห็นชัดที่สุดเนาะ อ่าหรือพวก กดปุ่ม พวกกดคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน ที่ใช้บ่อยๆคือเนี้ยกดที่ค่าค่าเงินนี้ได้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกปุ๊บก็เรียกหน้าต่างนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ หน้าต่างเรียกหน้าต่างขึ้นมาเหมือนกัน